ใครที่กำลังจะเริ่มทำแอป หรือว่าทำสินค้าเกี่ยวกับ Innovation ต้องรู้จักกับคำนี้ครับ MVP เฮ้ย มันคืออะไร ไปรู้จักกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระเดฟใน
3 นาที
ปิ๊ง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 
โห MVP นี่ผมรู้จักเลยอะ
อ่ะยังไง
ปกตินี่ได้อย่างบ่อยครับโหตีบอสตายนี่ปุ้ม
อ่ะยังไงผม
MVP ขึ้นมาเลยนะ เขาอันเดียวกันปะอันเดียวกันไหมตอบดีเฮ้ยเฮ้ยตอบดี
โดยคำว่า MVP ในที่นี้ไม่ใช่ MVP ที่อยู่ในเกมนะฮะ แต่ว่าเป็น MVP ที่ชื่อว่า Minimum Viable Product นั่นเองครับ
อ๋อ
แปลง่ายๆเลยนะ คือสินค้าผมตัวหนึ่งที่มีพื้นฐานฟังก์ชันการทำงานขั้นต่ำที่สามารถพอที่จะทำได้แล้ว
อ๋อก็เหมือนกับเอาทำออกมาเพื่อ test อะไรอย่างนี้
ใช่ประมาณนั้นครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำกล้องมาสักตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้มันถ่ายรูปได้บางอย่างมาก็พอแล้ว แล้วก็ไปทดสอบว่าลูกค้าเราเนี่ยต้องการแบบนี้จริงๆไหมนะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการลดต้นทุนนะในการพัฒนาของเราครับ ปกติแล้วเวลาเราทำแอปทำเป็นเดือนใช่ไหมหรือบางทีเป็นปีเลยใช่ไหมกว่าจะแอปจะเสร็จทุกฟังก์ชันนะฮะแต่หลักการวิธีคิดแนวนี้ผมจะช่วยลดระยะเวลาจากเป็นปีเนี่ยอาจจะเหลือแค่ไม่กี่สัปดาห์หรือเดือนเดียวเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ ใช่ ครับ
โดยการที่เรานะครับผมออก MVP ขึ้นมา1ตัวครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่พอที่จะไป
ครับ
test กับลูกค้าได้แล้ว
อ่า
อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในหลักการที่บอกว่าถ้าเกิดเราล้มเร็วเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็พัฒนาปรับแก้ได้เร็วนั่นเองโดยข้อดีของมันนะผมก็คือเราสามารถทดสอบสมมติฐานได้ทั้งหมด4อย่างครับ
อ๋อ ยังไงบ้างครับ
นั่นก็คือตัวแรกครับเราจะได้รู้ว่าลูกค้าของเราเป็นใครเพราะเรามีของเราออกมาแล้วนะครับอันที่2เนี่ยคือลูกค้าของเราเนี่ยต้องการในสิ่งที่เราผลิตจริงๆไหมจะทำแอปจะทำของขึ้นมาจะทำอาหารขึ้นมา1ชิ้น
อ่า ใช่ อืม ตรงกับความต้องการหรือเปล่า
ถูกต้องนะฮะแล้วต่อมาครับผมก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาของเรามันตรงกับที่ลูกค้าต้องการไหมนั่นเองฮะ
อ่าก็เหมือนกับเรารู้ปัญหาเราอาจจะแก้ผิดจุดนั่นเองเนาะ
ใช่ครับผมคล้ายๆกับคำคำหนึ่งที่เขาบอกไว้เลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกค้าที่ซื้อสว่านเขาไม่ต้องการสว่านเว้ยเขาต้องการรูจากสว่านที่เจาะได้
อ่าเขาต้องการอะไร อ๋อต้องการรูที่กำแพง
ใช่ครับผมแล้วก็ข้อที่4ครับผมก็คือลูกค้าเนี่ยยินดีที่จะจ่ายเงินให้เราไหมนั่นเองเนาะ
อืม
โดยวันนี้เรามี case study ทั้งหมด3ตัวมาให้ลองดูครับโดยตัวแรกครับผมที่เรารู้จักกันดีก็คือ
ครับ
Dropbox นั่นเองครับใครๆก็เคยใช้ใช่ไหมโดย
ครับ
Dropbox ในที่นี้ครับเป็นบริการฝากไฟล์ออนไลน์เนาะแน่นอนครับกว่าที่เราจะทำเซิร์ฟเวอร์อะไรเสร็จเนี่ยมันก็คงต้องใช้เวลาใช่ไหมครับต้นทุนก็คงเยอะใช่ไหมโดย
อืม ครับ อืม
Dropbox ครับผมเขาเลือกที่จะไม่ได้ทำเว็บก่อนในช่วงแรกครับแต่สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม
อ้าว อะไรอะ
วิดีโอ Presentation บอกครับผมว่าเนี่ยคุณแค่เอาไฟล์เนี่ยลากเข้าไปในระบบตัวนี้นะแค่นั้นไฟล์ของคุณออนไลน์ได้เลยแล้วคุณก็ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในคอมพิวเตอร์คุณด้วย
อืม โอ้โฮล้ำสมัยในสมัยนั้นมากๆเลยนั่นเองเนาะ
ใช่ครับแต่ก่อนมันยังไม่มีบริการฝากไฟล์บนคลาวด์อะไรแบบนี้เยอะเนาะก็เป็นแค่เว็บอัปโหลดไฟล์แต่อันนี้ก็จะช่วยให้ชีวิตเนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าหลังจากที่วิดีโอตัวนี้จบเนี่ยขั้นตอนทุกอย่างมันชัดเจนปุ๊บก็มีคนสนใจเป็นจำนวนมากครับแบบว่าเฮ้ยลงทะเบียนว่าอยากจะลองใช้เลย
อืม อืม โอ้ ครับ
แม้ว่าแอปยังไม่ได้เสร็จ
อืม
จบไปแล้วสำหรับ MVP ตัวแรกนะครับดูตัวที่2กันดีกว่าครับคนนี้เนี่ยชื่อว่านิโคลัส
อืม
วูดแมนครับผมหลายคนพูดไปอาจจะไม่รู้จักแต่พอพูดถึงชื่อแบรนด์
ครับ
GoPro เนี่ยหลายคนก็อ๋อขึ้นมาทันที
อืม Action Cam ในสมัยนี้นั่นเอง
ใช่ครับโดยในแต่ก่อนเนี่ยผมเขาก็จะมีกล้อง compact ธรรมดาใช่ไหมกล้อง DSLR ตัวใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะไปถ่ายแบบลุยน้ำลุยไฟลุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะเล่นเซิร์ฟอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ คนนี้ครับผมเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะดีกว่าไหมถ้าเกิดมันมีกล้องสักตัวที่แบบถ่ายพวกงาน action งาน extreme อะไรพวกนี้ได้
เอาไว้ลุยเต็มที่
ใช่ครับผมโดยสิ่งแรกที่เขาทำเลยนะ ไม่ใช่การผลิตกล้องขึ้นมาหนึ่งตัวครับ
อ้าวแล้วเขาทำไงฮะ
เขาแค่ทำสายรัดข้อมือขึ้นมาครับแล้วก็เอากล้องที่ปกติทั่วๆไปเนี่ยมีเนี่ยติดไว้แค่นั้น
ฮะแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ถือว่าเป็น action cam แล้วเพราะมันติดตัวเรา
ใช่ ก็ถือว่ามันตอบโจทย์แล้วไง มันสามารถบันทึกได้ว่าเหตุการณ์ที่ตอนนี้เราทำอยู่มันคืออะไร
อืม
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่แบบ action แบบอุ้ยกำลังเล่น surf เล่นอะไรอยู่เป็นยังไง
อืม
เก็บได้ทุก moment เลยนั่นเอง
ครับ
ครับ หลังจากที่เขาลองทำดูนะผมแล้วก็เอาไปลงในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมีคนสนใจจำนวนมากเพียบเลยครับผมเลยทำให้เป็นที่สนใจของนักลงทุนเนาะเขาก็เลยเติบโตเป็น
อืม
GoPro ทุกวันนี้นั่นเองครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับผมอ่ะอันแรกสุดเราพูดถึงแอปไปแล้วใช่ป่ะที่เขาทำเป็นวิดีโอ
ครับ
อันที่ 2 ก็เป็น
อืม
GoPro ใช่ไหมอันที่ 3ก็ผมใกล้ตัวเราหน่อย
อ่า
คนนี้ครับผมเขาทำเว็บ โดยเว็บนี้ครับผมชื่อว่า Airbnb นั่นเองครับ
อ๋อ
โดยเว็บไซต์ Airbnb ครับผมเขากำเนิดมาเนาะจากคนที่ตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปนอนบ้านคนอื่นเนี่ยหรือว่าคนอื่นก็มีห้องให้ว่างให้เช่าเนี่ยสามารถไปเช่าห้องเขาได้ไหมใช่ไหม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดจะทำแอปขึ้นมาอย่างนั้นก็ต้องใช้เวลาอีก
ครับ
ครับแน่นอนว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีbudget หรืองบอะไรเยอะเท่าไหร่สำหรับการทำแอปพวกนี้นะฮะเขาก็เลยทำเว็บขึ้นมาเว็บหนึ่งครับก็เป็นของ
อ่า อืม
Airbnb นี่แหละตัวแรกสุดเลยเว็บเขารู้ป่ะมีแค่ข้อมูลอะไรมั่ง
มีอะไรบ้างครับ
มีแค่รูปภาพที่พักครับมีแค่ตัวที่อยู่แล้วก็มีรายละเอียดการติดต่อ
อืม อ้าวไม่มีเว็บจองได้จ่ายเงินอะไรไม่มีเหมือนกับสมัยนี้
ไม่มี ไม่มีกดจ่ายเงิน
แค่เป็นข้อมูลเฉยๆเลย
กดจ่ายเงินออนไลน์ยังไม่มีเลย
เออ
ใช่เขาต้องการแค่ทดสอบไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีบ้านคนอื่นมาตั้งไว้แล้วแบบว่าเฮ้ยมีใครสนใจเช่าไหม
อืมมาอยู่สักวันสองวันหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
อืม แทนการอยู่โรงแรมก็แค่นั้นซึ่งแน่นอนว่าทุกวันนี้เขาก็เติบโตเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านได้เลยนะ
อืม อ๋อก็เริ่มจากแบบจุดเล็กๆลองสร้างง่ายๆให้มันตอบโจทย์ลูกค้าก่อนนั่นเองนะ
ใช่ครับผม และนี่ก็คือสาระทั้งหมดของสาระเดฟใน 3 นาทีวันนี้ครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบถูกใจไงก็ลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะเห็นไหมอะไรที่มันแบบไม่ต้องใช้งบเยอะก็ได้ นักศึกษาก็อาจจะพอทำได้ MVP มันก็จะมีขั้นตอนของมันนะครับผมก็ลองไปดูกันได้ที่
ครับ
Google แล้วกัน search
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ